โอเค โอเคครับ วันนี้เราจะมา ที่เล่นเกม ปิดก่อนครับ เกมกากๆนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ในเว็บครับในเว็บ เกมในเว็บรู้จักนะครับ โอเคแล้วตัดคลิปไปก่อนโอเคครับรถไฟมาถึงแล้วนะครับ เกมนี่ มาแล้วครับตอนนี้ โอเคครับตอนนี้เรากำลังจะหนี เกือบโดนแดกแล้วไหมล่ะกู ไปครับไปไปไป ตอนนี้เราก็จะพุ่งไปหนีแล้วครับพุ่งพุ่งพุ่ง โอเคครับโอเคโอเคพุ่งไปเลย เดี๋ยวโอ้ จะไล่ทันแล้วมันจะไล่เราทันแล้วครับตอนนี้ โอ้ยระวังระวัง เกือบตายแล้ว
110 คูณ 6 เท่ากับ คำตอบคือ660
เกมนี้แม่งโคตรยากเลยครับ กินขนมแป๊บ
อะไรขึ้นนะโนบิตะลุกขึ้นมาเรียนหนังสือตั้งแต่เช้า
โอเคไปเลย
โดราเอมอนฉันทำนายตื่นเหรอ
ไปเลยไปเลยโอ้ หนีหนีหนี ระวังระวังครับ เวลาเล่นมันต้องวิ่งหนีด้วย ไม่ได้กินหรอกครับ ต่อให้แยกร่างมาก็ต้อง วิธีด้านก็กด spacebar เพื่อจะแยกร่างนะครับ ถ้ากด W มันจะ เอาเป็นเหยื่อล่อให้ตัวอื่นมากิน ได้ ระวังด้วยระวังด้วย มันจะกินเราได้ นั่นไงว่าแล้ว ไม่รอดตลอด
โนบิตะเอ้ยพรุ่งนี้สอบขอให้โชคดีนะฉันเชื่อว่านาย
ระวังระวังระวัง โอเค เกมเว็บนะครับนี่เกมนี่คือเกมเว็บนะครับระวังระวังระวัง นี่คือเกมเว็บนะครับเราจะมาวิ่งเล่นกัน ไม่ได้กินหรอครับวันนี้นี่นี่นี่เฮ้ยหนีหนี หนีเอาตัวรอดเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ไม่มีทาง เฮ้ย ไอ้นี่เคยไล่กินคนแต่ไปกินมันมาโอ้ยกลิมใครว่ากลิม กลิมมาฆ่าเรา โป๊ะ แตก ไปเลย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  go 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 โอเคครับ นี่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 
เป็นไงเป็นไงผลสอบน่ะเป็นยังไงบ้างฮะ ถามด้วยไหม บอกหน่อยเถอะนะนายขยันเรียนมากขนาดนี้
อืม
มากแน่เลย
เล่นเกมเว็บกันนะครับ
เอางั้นก็ได้ กระเป๋าส่งมาให้
ตอนนี้เราแพ้ โอเคครับเมื่อกี้ตัดคลิปไปครับ นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นเกมต่อไปกันเลยโอเคครับเราเข้ามาเล่นเกม นี้เลยครับ โอเคครับ มาครับเกม Attack on Titan ครับ เดี๋ยวขยายภาพให้แป๊บนึง
สามารถทำมันได้แล้วก็ฉันต้องทำได้สิ
โอเคครับ ไททันนะครับเกมไททัน มาเริ่มกันเลย
เรื่องแต่งงานกับชิซุกะเนี่ย ฉันขอยอมแพ้ เอ้ยทำไมเล่านายไม่ชอบเธอแล้วเหรอ
มาครับลองหาเซิร์ฟเล่นกัน เล่นกากๆเอง โอเคไปเลย
คนที่ไม่รู้เรื่องอย่างฉัน
ได้เวลา ตอนนี้ได้เป็นด่านขี่ม้านะครับ ผมไม่ได้เช็คอินนะครับมาเลยผมไม่ได้ login เข้าเกมนี้มาเลยนั่นไม่ได้ครับ ผมต้องรอให้เขาเล่นเสร็จกันหมดก่อนครับ โอเคครับ ต้องรอเร็วๆครับ โอเคครับตอนนี้เราต้องกระโดดลงไปแล้วครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เกิดเลยนะครับ เย้บั๊ก มันเป็นการบั๊กนะครับ ไททันหมดยังเนี่ย หมดปะเนี่ย ไททันคงหมดแล้วครับ โอเคโอเค แป๊บนึงนะอัดคลิปอยู่อย่าเพิ่ง โอเคไททันไททัน ระวังระวัง ผมว่าเราเปลี่ยน map นะครับ เปลี่ยน map ดีนะครับ ตอนนี้กำลังอัดคลิปอยู่แป๊บนึงนะใหญ่อย่าเพิ่ง มากวนนะอย่าเพิ่งมากวนนะแป๊บนึง โอเคครับ มาเล่นเป็นเพื่อนเลยดิ เอเชียก็ได้นะเอเชีย โอเคนะครับตอนนี้เราได้เข้ามาเรียบร้อยครับ มันกว่าจะได้เกิดอะ โคตรลำบากเลยอะ งั้นผมจะพักวิดีโอก่อนที่จะนั่นครับ โอเคครับได้เกิดเรียบร้อย เล่นกากๆเองนะครับ เล่นไม่เก่ง เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับตอนนี้เรากำลังไปแล้วครับ ลมเกลียนไททัน เกิดใหม่ตลอดนะครับผมเวลาผมมาเล่นเซิร์ฟเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยครับ กำลังเล่น Attack on Titan ไม่ได้แดกกูหรอกไททันเกียน เล่นไททันเกมไททันรู้จักปะ เขากำลังไอ้นั่นทำคลิปรวมเกมไททันเฮ้ยไม่ใช่รวมเกม เชี่ย โอ้โหไททันหาแล้วมันกระโดดโคตรสูงเลย เราจะตัดคลิปนะครับ เข้ามา ด้วยการโดนหักมือครับ ต่อด้วยเชือกนะครับ เราจะมาเอาเชือกมาผูกกับ เท้าของเขาเองนะครับ ตามด้วยเลื่อย เราจะ